เรื่องนี้ต้องขยาย สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกแพลตฟอร์มนะฮะ คุณผู้ชมทาง Nation ที วี ไอ พี เอ็ม จานส้มจานแดง True Vision และคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือรายการปากตลาด
ทำท่าถูกไหม
ถูกนะฮะ วันนี้ขอต้อนรับน้องนัทสัตคุณนะฮะ มาทำหน้าที่แทนป้าจอยหนึ่งวันป้าจอยติดภารกิจไปทำงานที่ต่างจังหวัดที่นครสวรรค์อย่างที่บอกไปนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเจอป้าจอยแล้วอยู่ที่นครสวรรค์ไปเจอป้าจอยได้เขามีสัมมนาที่นั่นในเรื่องการรวบรวมความเห็นต่างๆ
ครับ
เพื่อจะนำไปเสนอหน่วยงานในเรื่องของความสงบสุขของประชาชน จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะฮะไปได้ทั้งวันเลย
ใช่
คุณสุทธิชัยหยุ่นก็ไปด้วยส่วนน้องนัทก็มาทำหน้าที่แทนวันนี้เออนะฮะ
ถูกต้อง หนึ่งวัน ก็วันที่สี่กรกฎาคมด้วยนะ
ใช่ก็จะมาอีกหนึ่งวันนะฮะอ่ะ
แต่แล้วก็มีของมาแจกให้ด้วยนะครับผม
ใช่เสื้อ Nation ที วี ยี่สิบสอง แบบนี้นะฮะเรายังแจกกันต่อเนื่องคุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมคุยข่าวกับเราส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม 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 ฮะ
ถูกต้องมีสามสีให้นะครับผม่ได้คนละตัวใช่ไหม
ใช เดี๋ยว ใช่ได้คนละตัวแจกวันละสองตัวใครเป็นผู้โชคดีปุ๊บทีมงานโทรกลับไปแล้วโทรถามสีโทรถามไซส์เสื้อนะฮะอ่ะส่งข้อความมาคุยข่าวกันได้ทั้งวัน
เออ ถูกต้องนะฮะ
อ่ารายชื่อของคนที่ได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ขึ้นมาเลยฮะปิ้ง
อ่า อ่า
แล้วเป็นระบบปิ้งเนี่ยนี่ไงคุณวัฒนา
เออคุณ
ธีรทีพเนาะ
ครับ
จังหวัดกรุงเทพ
แล้วก็คุณวัชรีเกตโกมลนะฮะจากชลบุรียินดีด้วยนะฮะเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปถามไซส์ถามสีว่าอยากได้สีอะไรนะ
ใช่ครับ ใช่ส่วนคนที่อยากได้ใหม่ในวันนี้นะฮะ
อืม ครับ
ที่ได้ไปแล้วไม่ต้องส่งมาแล้วนะส่งมาคุยข่าวกันเฉยๆแต่ถ้าเกิดอยากได้เสื้อคนใหม่เลยให้แจกแจกกันได้ใส่กันเยอะๆนะฮะก็ส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม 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 อ่ะ
ใช่เริ่มต้นเลยมะครับ
น้องนัทวันนี้ข่าวสารเยอะแยะมากมาย
มาเริ่มต้นสัปดาห์กันวันจันทร์นะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับพาไปที่เกาหลีใต้กันก่อนเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
มีทหารนายหนึ่งนะครับเข้าไปกราดยิงเพื่อนทหารนะครับผมที่หน่วยทหารกองทัพเกาหลีใต้นะครับเสียชีวิตไปห้านายแล้วก็อีกห้านายเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณพรมแดนด้านที่ติดกับเกาหลีเหนือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่โดยกองทัพเกาหลีใต้ได้มีคำสั่งให้ใช้ปฏิบัติการลับเพื่อติดตามจับกุมทหารเกณฑ์นายหนึ่งคนนี้นะฮะที่หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธและเครื่องกระสุนและอาจจะมีระเบิดติดตัวตามไปด้วยหลังจากที่พวกจากจากที่เขาเนี่ยก่อเหตุกราดยิงใส่เพื่อนทหารด้วยกันเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ฐานในจังหวัดกังวอนทางตะวันออกของกรุงโซลแต่ทางกองทัพก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนอกเหนือจากนี้นะฮะส่วนเหตุจูงใจ มีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะเกิดจากความเครียดแล้วก็ปัญหาส่วนตัวแหมปัญหาเกาหลีใต้นี่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะหลังจากที่เรือเซวอนอับปางไปไฟไหม้อู่ต่อเรือรวมถึงมีเหตุการณ์ต่างๆที่สถานีรถไฟฟ้าอู่รถเมล์ด้วยนี่แล้วก็มีการมายิงทหารด้วยกันเองอีกห้าคน
ใช่ อืม ใช่ที่จุดเกิดเหตุนะครับเขาบอกว่าเป็นพรมแดงที่เต็มพรมแดนที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงแล้วก็ติดอยู่กับพรมแดนเกาหลีเหนือนะครับมีทหารของสองฝ่ายประจำการนับหมื่นนายแล้วก็ยังเป็นพรมแดนที่มียุทโธปกรณ์มากที่สุดในโลกอีกด้วยแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีข้อบ่งชี้นะครับว่าเกาหลีเหนือเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้หรือเปล่าแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ความตึงเครียดเกิดขึ้นไม่นานมานี้ แล้วก็อยู่ในระดับสูงนะครับจากการที่เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธและซ้อมรบด้วยการยิงปืนใหญ่หลายระลอกแถมยังข่มขู่ผู้นำเกาหลีใต้นอกจากนี้ทั้งสองยังยิงตอบโต้กันในบริเวณน่านน้ำพิพาททางทะเลเหลืองด้วย
อืม
โดยตามกฎหมายปกติแล้วทหารของเกาหลีเหนือผู้ชายเนี่ยต้องเกณฑ์ทหารคนละสองปีเพื่อที่จะเป็นหลักประกันให้ว่ามีกองกำลังพอถึง
ฮะ อ๋อ
หกแสน คนนะครับที่จะสามารถสกัดกั้นภัยคุกคามจากทหารเกาหลีเหนือได้
อืมอ่ะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่านายทหารที่ก่อเหตุกราดยิงเพื่อนทหารด้วยกันเสียชีวิตตั้งห้ารายเนี่ยเขาหนีไปทางไหนแล้วเหตุจูงใจของเขาคืออะไรทำไมถึงมาเข่นฆ่าคนเกาหลีใต้ด้วยกันเอง
อืม ใช่
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้เอามาเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยคือข่าวสารที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกเราไปที่ฟุตบอลโลกกัน
กำลังฮิตเลยเพิ่งจบไปด้วยเมื่อสักครู่คู่สุดท้ายของวันนี้
เอ อ สัปดาห์ที่แล้วพี่เคยรายงานไปเรื่องของ
ครับ
ถุงยาง World Cup
ว้าว
ฮิตมากนะฮะสีเขียวสีเหลืองแต่ว่า
สะท้อนแสงด้วยไหม
ชาอะไรประมาณนั้นนะฮะเขาบอกจะมีมีมีรสชาติก็รสมะนาวเลมอน
<laughs> อืม <laughs>
เอออยากได้เป็นของฝากเหมือนกันแต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของบรรดาแฟนบอลที่ไปตั้งแคมป์พักแรมในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลกที่บราซิลนะฮะพวกเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงแพงลิบลิ่วเลยทีเดียวรวมถึงความไม่พร้อมกับการร่วมมือไปถึงของพวกเขาด้วยโดยแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปตั้งแคมป์กันที่ชายหาดโด่งดังระดับโลกเลยที่โคปาคาบาน่าในนครริโอเดจาเนโรแต่ทางการระบุว่าจะปรับหรือไม่ขับไล่ใครก็ตามที่ไปตั้งที่พักชั่วคราว
คือพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ฮิตที่หลายคนมาเที่ยวแล้วต้องมาท่องเที่ยวชายทะเลที่บราซิล
มันเหมือนที่พักตากอากาศบางแสนพัทยาเราอย่างนี้ปะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีผู้คนเนี่ยเข้าไปตั้งแคมป์กันเยอะแยะมากมายครอบครัวหนึ่งครับเดินทางมาจากกรุงซานติเอโกในชิลีเนี่ยบอกว่าอยากจะมาบราซิลเพื่อซึมซับบรรยากาศฟุตบอลโลกซึ่งหัวหน้าครอบครัวบอกว่าเขาจ่ายเงินค่าจอดรถไปแล้วแล้วก็จะไม่ยอมืย้ายไปไหนถ้าตำรวจมาไล่นะครับขณะที่ชายหาดโคปาคาบาน่าแห่งนี้ก็เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวทางการบราซิลก็เตรียมจะย้ายพวกเขาไปตั้งแคมป์ไว้ที่อื่นซึ่งน่าจะเป็นแซมบ้าโดรมที่อยู่ห่างออกไปอีกโดยการขับรถไปถึงสามสิบนาที
อ๋อ อ ม อีกครึ่งชั่วโมง
อ่า
จะแบบว่าอ่ะ
ไกลไปอีกอ่ะ
เออแล้วใครจะยอมเราจ่ายเงินไปแล้วเนอะนัทเนอะ
ใช่
อ่ะเขาบอกว่ามีบางคนบอกว่าที่ไปตั้งแคมป์จริงๆไม่เกี่ยวกับฟุตบอลโลกเลยที่ไปตั้งแคมป์ที่สถานที่ตากอากาศแบบเนี้ยคือจะไปเล่นน้ำทะเล
อืม
ไม่ได้เกี่ยวว่าอยากจะดูฟุตบอลโลกไม่ต้องมาต้องไม่ต้องมาไล่ฉัน
คือชายหาดมันนุ่มมากทรายนุ่มมากรายงานรายงานว่าอย่างนั้น
จริงมาก โอ้เดี๋ยวอย่า
เพราะฉะนั้นอย่าไล่เข้าไปเลย
เออ
นอกจากนี้นะฮะยังมีคนบอกว่าที่พักต่างๆในหลายเมืองในบราซิลเองเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินหลายยูโรเลยทีเดียวนะแต่กลับว่าที่พักเนี่ยสกปรกห้องน้ำก็ไม่สะอาดนะฮะ
ห้องน้ำไม่มีน้ำร้อน
อืม
ขณะที่ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเลยในนครริโอเดจาเนโรเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมายิ่งทำให้สภาพภายในแคมป์พักแรมเฉอะแฉะมากขึ้นแฟนบอลคนหนึ่งถึงกับบอกว่าพวกเขาทำใจไว้แล้วว่าสภาพที่พักในแคมป์จะต้องเลวร้ายและคิดว่าปัญหามันอยู่ที่ราคาขณะที่รัฐบาลนครริโอเดจาเนโรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลอย่างหนักว่าพวกเขาไม่คิดว่าจะมาเจอค่ายพักในสภาพแบบนี้พูดถึงจริงๆแล้วที่บราซิลเนี่ยการจะจัดฟุตบอลโลกครั้งนี้คือเขาต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเขา
อืม ครับ สร้างความเชื่อมั่นอย่างนี้ใช่ไหม
รวมใช่รวมถึงที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาคือแบบมาดูฟุตบอลโลกมาเยอะๆแล้วจะทำให้สภาพเศรษฐกิจเขาว่ามันดีขึ้นแต่
แต่ก็ถูกต่อต้านไง
ต่อต้านด้วยรวมถึงความไม่พร้อมของเขาหลายๆอย่างทั้งถนนหนทางสาธารณูปโภคต่างๆมันไม่โอเคเลย
ความไม่พร้อม กระแสข่าวประชาชนในต่อต้านประธานาธิบดีหญิงเลยนะครับบอกว่า
อืม
ทำไมไม่เอางบตรงนี้ที่มาดูแลฟุตบอลโลกเนี่ยมาจัดสรร ประเทศให้ดีขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วค่อยจัดเป็นเจ้าภาพ
อืม ครับ
อืมนะฮะก็ว่ากันไป
อ่ะ น้องอาร์มจากนนทบุรีส่ง เอส เอ็ม เอส มาตื่นตั้งแต่ตีสี่นี่น้องอาร์มเรียนชั้นประถมเองมั้งถ้าจำไม่ผิด
โอ้ หุย happy อ่ะมีคนมาทักทายแต่เช้าอ่ะเออนะฮะ
เอ่ออยู่อยู่นนทบุรี นะฮะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บราซิลนะฮะนครริโอเดจาเนโรขณะที่ฟุตบอลโลกก็ยังเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มงวดเลยทีเดียว
จ้า ใช่ผ่านพ้นไปสิบวันแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าของคู่กันกับฟุตบอลโลกนั่นก็คือเรื่องของการพนันบอลนั่นเองครับล่าสุดนะครับมีการจับคดีต่างๆของฟุตบอลเกี่ยวกับการทายผลฟุตบอลเนี่ย
อ่า
กว่าพันคดีแล้วนะครับสิบวันที่ผ่านมาจับกุมผู้ต้องหาไป
ใช่แล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ คนยึดเงินสดได้กว่าครึ่งล้านเลยทีเดียวฮะ
ใช่อันนี้เป็นข้อมูลจากศูนย์ป้องกันและปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันทายผลเทศกาลฟุตบอลโลกนะนัท
ครับ
คือฟุตบอลโลกเนี่ยมันนับตั้งแต่เริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่เป็นวันที่สิบแล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันที่สิบแล้วมีการรายงานจับกุมไปทั่วประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด คดีจับคนได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ คนก็แบ่งเป็นเจ้ามือ หนึ่งร้อยสิบ คนผู้เล่นอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ คนคนโดเดินโพยโดนจับด้วยอีก สี่สิบแปด คนยึดของกลางเงินสด สามแสนสามหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทมีเงินพนันในโพยอีก สาม ล้านกว่า
อือหือนะฮะ
มันสะพันสะพัดดีเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวมันแต่มันก็ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไง
โอเคไม่เล่น
นะฮะแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าพื้นที่ที่มีการจับกุมมากที่สุดไม่ไกลเลยครับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับรวมถึงพื้นที่ในภูธรภาคสองนั่นก็คือตามจังหวัดภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีตราด
อ่า อ่า
นครนายกอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ทางแถบสมุทรปราการอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทสระบุรีลพบุรีนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม ใช่ส่วนเว็บไซต์พนันบอลออนไลน์นะฮะทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการไปตรวจพบแล้ว เก้าร้อย เว็บไซต์ปิดกั้นไปแล้ว หก ร้อยยี่สิบสาม เว็บไซต์ อยู่ระหว่างการดำเนินการอีก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เว็บ คือปิดแล้วเปิดฉันก็จะตามไปปิด เพราะว่าตอนนี้คอสอชอเขากวาดล้างอย่างหนักนะฮะที่ทำไปทั้งหมดคือต้องการสร้างความสงบสุขมาสู่ประชาชนนะ
ใช่
ประชาชนกลุ่มนี้อาจจะบอกว่าการเล่นพนันบอลของฉันเนี่ยคือความสงบสุขแต่มันเป็นผิดกฎหมาย
แต่มันก็เป็นกฎหมายไง เออ
เออควรจะไปทำงานหาเลี้ยงชีพไหมล่ะ แต่ว่าเวลาเล่นพนันบอลเนี่ยเคยเห็นคนหมดตัวเพราะพนันบอลมาเยอะแล้วนะ
อืม ไม่มีใครรวยเพราะการพนันหรอกถ้ารวย่นะคนเล่นเยอะแล้ว
รวยใช เออเล่นไปทำไมอ่ะจริงๆเอาจริงๆนะอ่ะเขา
บางคนก็อาจจะมองว่าแบบลุ้นได้สนุกได้เสี่ยงได้ท้าทายอย่างเงี้ย
อ๋อเล่นมาเพราะว่ามันเป็นกีฬา
ฟุตบอลอย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาบอกว่าเล่นเพราะมันเป็นกีฬาไง
ไม่ได้ไปเตะกับเขาก็อ่ะสักหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกสุดท้ายเหตุผลหลักๆเลยก็คืออยากได้เงิน
อืม
อยากได้เงินแล้วแบบบางทีเงินเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่ๆอ่ะก้อนหลักแสนหลักหมื่นอย่างเงี้ย
คิดว่ามันมาได้ได้มาง่าย
คือเวลามันมาเวลามันมามันก็มาหลักแสนหลักหมื่นไง
อืม
เวลาไปมันก็ไปหลักแสนหลักหมื่นเช่นกัน
เผลอๆเยอะกว่านั้นด้วย
แล้วพอเราไปเสร็จปุ๊บเราไม่มีเงินทุนสำรองเราก็ต้องไปหากู้ยืมเงินนอกระบบมาผ่อนรายวันกลายเป็นงูเนี่ย
อืม ดินพอกหางหมูไปอีกเยอะแยะไปหม่ดนะฮะ
ใช ไม่พ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะเล่นแต่ไพ่พอเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
<laughs> อย่าเล่นการพนันทุกชนิด
แลกเหรียญก่อนอ่ะไปกันที่เรื่องราวฝนฟ้าอากาศกันบ้างช่วงนี้เมื่อวานนี้ก็ฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับทั่วพื้นที่ของกรุงเทพแต่ว่าที่จีนเองเนี่ยก็โดนหนักไม่แพ้กับเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างยิ่งในหลายเขตพื้นที่ที่มณฑลกุ้ยโจวนะครับผมโดยพื้นที่แห่งนี้นะครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือและภูมิภาคกวางสีนะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนนะครับซึ่งเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา
ใช่ อืม
ฝนตกหนักครับทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจครับ
ใช่ครับในบางพื้นที่ยังทำให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงที่สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนและก็ถนนรวมถึงยังทำให้พื้นที่เพาะปลูกจมอยู่ใต้น้ำเป็นบริเวณกว้างอีกด้วยนะฮะคุณผู้ชมส่วนที่เขตซิงเหลินต้องเผชิญฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาพอฝนมันตกหนักเสร็จปุ๊บนับมันก็เกิดดินสไลด์
ครับ
และก็รอยแยกของภูเขาในบางพื้นที่ส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยพังเสียหายกว่าห้าร้อยคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนขณะที่ทางการท้องถิ่นออกพูดออกมาเปิดเผยบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการจัดที่พักพิงชั่วคราวเอาไว้รองรับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเอาไว้แล้วและจะช่วยพวกเขาซ่อมแซมบ้านเรือนโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้
ใช่ครับนอกจากบ้านเรือนแล้วนะครับพื้นที่ทางการเกษตรนะครับอย่างพื้นที่การเกษตรในเขตเซียงโจวนะครับผมก็ เพราะพื้นที่เพาะปลูกราว ห้าพัน ไร่เนี่ยเสียหายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสียเงินไปมูลค่ากว่า ห้าจุดสองห้า ล้านหยวนหรือราว ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
อื
หรือแม้แต่พื้นที่ในควนโจนะครับก็เป็นพื้นที่เพาะปลูก
ม
หนึ่งพันสามร้อย ไร่ก็จมอยู่ในน้ำประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ คนประสบความเดือดร้อนเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับกว่าสองล้าน หยวนหรือราวสิบสองล้านบาท
น่านัดดูภาพดิ
อืม
ฝนมันตกลงมาอย่างหนักปุ๊บเนี่ยบ้านเมืองเขาทางด้านของพวกที่อยู่ตามชนบทต่างๆมันอยู่ตามตัวเมืองนะของจีนเนี่ยมันจะเป็นพวกดินภูเขาดินสไลด์ต่างๆเนี่ยแล้วบางทีมันมีการตัดไม้ทำลายป่าพอฝนมันตกหนักปุ๊บมันไม่มีใครมารับอุ้มน้ำมันไว้เนี่ยมันก็ไหลลงมาบ่าเขาเรียกว่าไหลหลากน้ำป่าไหลหลากลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนนะสภาพความเสียหายอย่างที่เห็นในภาพเลยคุณผู้ชม
ครับ ใช่ น้ำไม่พอเจอดินโคลนอีก
ใช่ นี่แหละเป็นตัวอย่างนะฮะของคนในบ้านเราของคนในเมืองไทยเองสำหรับพวกที่ชอบตัดไม้ทำลายป่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
นะฮะ ครับ
พี่รายงานในเรื่องของการลอบตัดไม้พยูงเยอะมากเพื่อเห็นแก่เงินเอาไปขายอย่างประเทศเพื่อนบ้านแต่เขาไม่ได้ถึงผลกระทบว่าต่อไปในภายภาคหน้าถ้ามันเกิดฝนตกหนักลงมาอีกมันจะมีอะไรมากั้นน้ำไม่ให้ลงมาสู่ชาวบ้าน
อืมอืม ใช่แล้วมันหนักขึ้นทุกๆปีนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเลวร้ายกว่านั้นก็คือลูกหลานของเราในอนาคตเนี่ยจะอยู่กันไม่ได้
เออ ใช่ฉันน่ะไม่อยู่หรอกฉันจะตายก่อนฉันได้เป็นห่วงตัวเองอยู่ฉันจะเป็นห่วงลูกหลานของฉันที่ฉันผลิตออกมาเยอะแยะมากมายเนี่ยทายาทอสูรของฉันเนี่ย
อืม อืม คือปล่อยตะขาบไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะต้องมา เออมันจะต้องมาเจอสภาพอากาศแบบนี้ฉันเป็นห่วงพวกเขา
แย่แย่แย่นะฮะนอกจากที่จีนแล้วที่ใต้เองของเรานะครับที่จังหวัดพังงาเองก็โดนหนักไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่โดนคลื่นซัด
โอ้โห ใช่หลากหลายพื้นที่มาก
ใช่
กระบี่เอ่ยพังงาเอ่ยนะฮะ
อืม ครับ
บางพื้นที่มีบ้านมีร้านอาหารอยู่ริมทะเลเขาก็ไปสร้างแนวเขื่อนป้องกันพอนี้พอมันมีเขาเรียกว่าอะไรสภาพอากาศรวมถึงลมกระโชกแรงมากบกับมวลน้ำทะเลต่างๆเนี่ยมันมากระทบกันปุ๊บคลื่นน้ำในทะเลก็ซัดเข้าฝั่งซัดซัดถึงขั้นทำให้เขื่อนกั้นน้ำอ่ะกั้นน้ำทะเลอ่ะแตกพังเสียหาย
อืม ครับ อืม อืม ครับ รายงานบอกว่าห้าเมตรได้มั้งเวลาขึ้นมาซัดทีหนึ่งอะนะฮะซึ่งล่าสุดเองทางปภ.จังหวัดพังงานะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเนี่ยบอกว่าให้ระวังสภาพอากาศในช่วงสัปดาห์นี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงวันที่
เออ โอ้โหแต่
ที่ผ่านมาเนี่ยแหละจะมีฝนตกหนักนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอท้ายเหมืองอำเภอตะกั่วป่าคุระบุรีอำเภอกระโปงอำเภอเมืองพังงาแล้วก็ทับปุดเนี่ย
ใช่ครับโดยจะมีคลื่นสูงประมาณ
นะฮะ
สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือที่เดินเรือเนี่ยต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะฮะแล้วก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนัดดูสภาพสิถ้าเป็นเราอยู่ในเรือประมง
ครับ
แล้วคงกรี๊ดเนอะ อย่างนี้เลยนะ
ก็เนี่ยช่วงนี้ช่วงมรสุมของทางภาคใต้หลายคนก็เลือกที่จะไปเที่ยวในช่วงนี้เพราะว่าอะไรราคาถูก
ราคาถูกใช่ราคาถูกแต่บางคนก็ไปเที่ยวภาคใต้แต่เขาไม่ลงทะเลไง
อ่าไปเที่ยวอย่างอื่น
เออไปเที่ยวไปซึมซับบรรยากาศแต่ว่า
ชื้นๆ
ใช่คือ
เย็นๆ
คือช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมเพราะฉะนั้นยังไม่ยังไม่เหมาะที่จะออกทะเลอ่ะคือลงไปภาคใต้ได้แต่ยังไม่เหมาะที่จะออกสู่ทะเลคุณผู้ชมของเราน่ารักมากน้องนาส่งเอส
อืม ครับครับ
เอ็ม เอส มานี่นะอาชมน้องนาพิธีกรใหม่น่ารักจัง
เออขอบคุณฮะ <laughs>
ฉันนั่งมาสามสี่ เดือนไม่เคยมีคำว่าน่ารัก แล้วก็จะบอกให้ว่าบางคนส่งข้อความมาเนี่ยเรายังเราลืมบอกไปว่าจะเอาเสื้อเนี่ยต้องวงเล็บทีวียี่สิบสองแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็วงเล็บทีวียี่สิบสองมาแล้วแสดงว่าเขารู้กัน
ครับ ว่า อ๋อ ครับ เอ นะฮะขอบคุณมากเลยครับคนนี้ใครฮะ
เออ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเขาก็ส่งข้อความมาอ่ะขอบคุณข้อความแล้วส่งมาได้เรื่อยๆนะฮะสี่สองสี่ศูนย์สามสามสามนะฮะ
ไม่บอกอ๋อโอเค ใช่
ภาคใต้เป็นยังไงเนี่ยอย่างที่บอกนัดดูสิ
ใช่ทีนี้เขาก็เลยมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาออกมานะครับว่าให้สัปดาห์นี้ระวังเรื่องของฝนฟ้ากันให้ดีๆนะครับเพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงเนี่ยพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย
ใช่ครับ
และอ่าวไทยนะครับประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็อ่าวตังเกียแปลง่ายๆคือละ
เอาง่ายๆคือตอนนี้นะฮะ
คือเอาง่ายๆคือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น่
ใช
แล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก
อืม
ใครอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ระวังกันให้ด้วยนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง
เออ
สองถึงสาม เมตรแล้วก็
เราต้องบอก อ่ะต่อว่าไงนะ
ให้ชาวเรือเนี่ยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เราต้องบอกไอ้บอกว่าอ่าวตังกงตังกีคุณผู้ชมไม่รู้บอกไปเลยว่าตอนนี้ไทยไทยจะมีผลฝนเพิ่มมากขึ้น
เป็นข้อมูลทางกรมอุตุไง
อ่าถ้าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าอีอะไรนะอ่าวตังกงตังเกียนะดับเบิลยู
อ่าวตังเกียอยู่ตรงไหน
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท กรมอุตุเราเข้าไปดูแต่ถ้าเอาจากเราก็คือว่าตอนนี้ฝนมันตกเพิ่มมากขึ้น
ถาม ถามอากูก็ได้แล้วถามเราเรารู้ไหม
เออ ไม่รู้
อืมรู้สิ
อ่า อ้าวรู้
ต้องรู้บ้างนะ
เออแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือในเรื่องของทะเลทางภาคใต้นี่นะมันไว้ใจไม่ได้นะสำหรับคนที่มั่นใจว่าตัวเองก็ว่ายน้ำแข็ง
ครับ โอ้จริง
แต่ถ้าเกิดไปเจอคลื่นหนักๆแล้วก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยในเรื่องของสภาพฝนฟ้าอากาศ
อืม ช่วงนี้ไม่สบายคนไม่สบายกันเยอะมากเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่แล้วนะอ่ะไปที่เรื่องราวของทุเรียนชอบกินไหม
ข้ามไปทุเรียนก่อนเหรอ
อ๋อทุเรียนนี่ไงทุเรียนนี่ไงอ๋ออ๋อ มาที่ มาที่เรื่องราวของความพึงพอใจของประชาชน
ครับ
ของคสช.ที่เข้ามาดูแลประชาชนในระยะนี้นะฮะก็มีการไปทำผลสำรวจสวนดุสิตโพลออกมานะฮะ
อืม ครับ
ว่าผลสำรวจของประชาชนตอนนี้เขามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนสำรวจประชาชนจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ คนช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะฮะ สอบถามว่าจากกรณีที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศครบรอบหนึ่งเดือนในภาพรวมประชาชนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นอย่างไร หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ คนบอกว่าอันดับหนึ่งเลยชอบบรรยากาศดีขึ้นสงบสุขไม่วุ่นวายไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง
อืม
เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อ่าส่วน หกสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาสำคัญได้หลายเรื่องอย่างเช่นตรวจสอบงบช่วยชาวนาลดค่าครองชีพ
ก็จริงนะพอคสช.เข้ามาเสร็จปุ๊บเอานี้ไม่ได้ว่าบาปเข้ามาเสร็จปุ๊บ
สิ่งแรกที่ทำคือ
โครงการรับจำนำข้าวของชาวบ้านตอนนี้
ได้เงิน
ปิดบัญชีไปเรียบร้อยเลยนะหลังจากที่ผ่านมานี่ฉันต้องนั่งรถอีแต๊กอีแตนจากต่างจังหวัดเข้ามา
อืม อืม
นั่งตากแดดตัวดำ
อื ม ว่าถามว่าเมื่อไหร่จะได้เงิน
ก็ยังไม่ได้
ล่าสุดมาก็ได้เงินกันไปครบแล้ว
นะฮะ ได้ครบทุกคนแล้วนะฮะ
หกสิบห้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์
อันดับสาม
บอกว่าอยากให้ดูแลบ้านเมืองต่อไปจนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะเข้าที่เข้าทาง
อืม แต่เห็นวันนั้นท่านหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาบอกแล้วว่าประมาณสักช่วงกันยายนตุลาคมเนี่ยน่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศละคือทหารเขาก็จะกลับไปทำหน้าที่ของเขาการที่เขาเข้ามาครั้งนี้อยากจะให้ทุกคนเข้าใจหน่อยนะฮะบอกว่าเขาเข้ามาเพื่อสร้างความสงบสุขหลังจากที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อ่า อืม อืม
เอาพูดง่ายๆคือจากที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้มาก
อืม
นะฮะหลังจากที่มีม็อบออกมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
อ่ะไปอีกหนึ่งข้อสำรวจนะฮะความพึงพอใจของประชาชนต่อคสช.ในการบริหารประเทศครบหนึ่งเดือนอันดับหนึ่งพึงพอใจมาก
อืม
ห้าสิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์เพราะทำให้บ้านเมืองสงบสุขสังคมเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงจุดเอ
ครับ อืมนะฮะส่วน
อ
สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าค่อนข้างพึงพอใจ ส่วนอันดับที่สามนะครับมีเพียงเพียงแค่ ห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะที่บอกว่าไม่ค่อนข้างไม่ค่อยพึงพอใจเพราะว่า
เพราะว่า
เพียงแก้เป็นการเข้ามาแก้ปัญหาในระยะสั้นนะครับแล้วก็ยังมีข่าวลือทำให้สับสนแล้วก็เข้าใจผิด
อืม
ส่วน เพียง สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าไม่พอใจเลย
อันนี้จะเป็นบางกลุ่มบางก้อน
เพราะว่าบอกว่าไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพไม่เป็นอิสระ
อืม อันนี้ อันนี้มันต้องมีอยู่แล้วเข้าใจใช่ปะ
อ่าจะทำให้ถูกใจทุกคนมันก็ยากอ่ะ
เอออันนี้มันต้องมีอยู่แล้วมันจะมีบางบางกลุ่มบางก้อนบางคนที่รู้สึกบอกว่า
อืม
ฉันจะเอาคนของฉันกลับคืนมาเอาพูดง่ายๆเออนะฮะแต่ตอนนี้เอาความสงบสุขกลับมาก่อนหลังจากที่
อ่านะฮะอยากจะให้ถูกต้องนะ อืม
สู่เขาไปอย่าได้ถอยด้วย
เมื่อวานเนี้ยไปเดินแถวอุดมสุข
เออแล้วเป็นไงบ้าง
พี่ทหารนี้แบบจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์แบบ ไปพูดคุยกับพี่วินกันเยอะแยะเลย
เหรอ
อืม
แล้วเราไปเกี่ยวกับทหารไหม
เดินผ่านเฉยๆแล้วก็ไปกินข้าวปกติ
อ๋อ <laughs> นี่วินมอเตอร์ไซค์แถวบ้าน
<laughs> ครับ
เมื่อก่อนนะไอ้ป้ายราคาเนี่ยไม่มีนะ
เออเออ
เดี๋ยวนี้มีเป็นป้ายผ้าไวนิลอย่างดีบอกราคา
โอ้โห แล้วปริ้นสวยเลย อ่านง่าย
สวยงาม ก็ทำกันได้ทำไมไม่ทำเมื่อก่อนนะฮะต้องรอให้มีคนมาจัดการถึงจะทำกัน
นะ น่านะฮะ
อ่าไปที่เรื่องราวทุเรียน
อ่าไปที่บอกทุเรียน
<laughs> ทุเรียนอยากกินแต่พักหลังคือต้องเบรกไว้ก่อนเพราะว่ามันมันอ้วนไง
อยากกิน เพราะล่ะ นึกว่าจะเป็นร้อนในไม่เกี่ยว
ไม่มาเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าอันเนี้ยกลัวอ้วน
เออ อืมผอมแล้วไง
อืม ช่วงแดดไงแดดแกนใหญ่
เพราะว่าอะไรนะครับช่วงนี้มีคำเตือนออกมานะครับว่าให้ชาวสวนทุเรียนเนี่ยระวังโรคเชื้อราของต้นทุเรียนด้วยนะครับเพราะว่ามันจะลามไปถึงผลทุเรียนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อผลผลิตต่างๆที่จะออกมา
อืม ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันเกิดภาวะฝนตกชุกไงมันก็เลยส่งผลกระทบต่อผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนที่ได้รับผลกระทบอย่างมากนะฮะโดยพบว่าทุเรียนเป็นโรคเชื้อราที่โคนต้นพอเป็นเชื้อราที่โคนต้นปุ๊บมันก็ลุกลามไปผลทุเรียนทำให้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรก็ได้ให้เกษตรกรเนี่ยใช้สารไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นสารที่ใช้กำจัดเชื้อรามันเป็นสารธรรมชาติ
ครับ อืม
อ่าไม่มีผลกระทบต่อทุเรียนก็ใช้สารนี้กำจัดไปโดยนำสารไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นที่โคนต้นทุเรียนและที่ผลทุเรียนด้วย
เอามาฉีดพี่เค้กบ้าง ช่วงนี้อับชื้นหรือเปล่า
ฉันไม่ใช่ทุเรียน
<laughs> เอาไม่ใช่
ฉันไม่เออฉันไม่ใช่ทุเรียน
อย่าทำหน้าอึ้งขนาดนั้นสิคุณตกใจ
โดยนำสารไตรโคเดอร์มามาฉีดพ่นที่โคนทุเรียนแล้วก็ฉีดที่ผลทุเรียนเพื่อกำจัดเชื้อราทีเนี้ยส่วนทุเรียนที่เป็นเชื้อราที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นของทันตแพทย์พงชัยภูพิษพงษ์เนื้อที่สามสิบไร่อยู่ที่อำเภอนายงจังหวัดตรังแต่เขาบอกว่า
อืม อืม ครับ อืม ใช่ บอกว่า
ที่ผ่านมาต้นทุเรียนของเขาเนี่ยออกผลประมาณห้าร้อยลูกแต่พอมันเกิดโรคเชื้อราระบาดทำให้ลูกทุเรียนหล่นเสียหายประมาณสองร้อยห้าสิบลูกคือครึ่งต่อครึ่ง
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมากับสภาพอากาศแล้วก็ต้องดูแลมันอย่างเต็มที่นะฮะ
อืม ใช่มีการบอกด้วยนะครับว่าทางเกษตรกรเนี่ยสามารถขอรับสารไตรโคเดอร์มาได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง หรือขอคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรทุกแห่งเพื่อขอคำแนะนำในการปฏิบัติด้วยนะครับ
อืม
เพื่อจะเป็นลดการสูญเสียของผลผลิต
ครับ เอสเอ
นะฮะ
บอกดีใจที่คสช.เข้ามาสร้างความสงบสุข ให้กับประชาชนสำหรับตัวของเค้กเองเค้กก็รู้สึกว่ามันก็สงบสุขขึ้น
เออ ใช่
ไม่มีม็อบต่างๆม็อบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมาเดินขวางถนนรถก็ได้รถที่มันติดอยู่แล้วจะได้ติดแบบเอาแค่ธรรมดาของมันอย่าไปติดเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเขาก็ไปนะฮะอ่า
อืม อืม นะฮะช่วงนี้พักกันสักครู่ไหมครับ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวโอ้โหข่าวชาวบ้านเพียบเลยนะฮะรวมถึงผลการประกวดนางงามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยฮะ